สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add LINE ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add LINE ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อในเดือนกันยายน เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 10วันที่ 5 ครับ 5 กันยายนถึงวันที่ 15 กันยายน วันที่ 15 กันยายนเป็นวันสุดท้ายครับ add LINE ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อเหลือเวลาอีก 5 วันครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีจากราศีมิถุนภพเรือนสหชะ โคจรเข้าสู่ราศีกรกฎภพเรือนพันธุ ซึ่งจะเป็นตำแหน่งที่ดีทั้ง 2ตำแหน่ง แต่จะเป็นตำแหน่งที่ดีขึ้น ซึ่งเราพยากรณ์เป็น EP แรกแล้วนะครับ EP นี้เป็น EP ที่2นะครับ EP แรกเราพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในเรือนกรกฎเนาะ2เดือนครึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้จะได้รู้เรื่องราวละเอียดนะครับ ส่วน EP ที่2เนี่ยพอดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งนี้2เดือนครึ่งใช่ไหมครับ จะมีผลกระทบกับดาวมฤตยูและเสาราหู ซึ่งจะเป็นด้านดีด้านเสียอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันในคลิปนี้ ซึ่งเป็นแบบภาพรวม นี่เป็นคลิปพิเศษนะครับ เพราะว่า ไม่ได้พยากรณ์ในรายเดือนนะมันเป็นดาวรายปี ไม่ได้พยากรณ์รายเดือน ดังนั้นเนี่ย เราก็จะ มาพูดถึงคลิปนี้คือคลิปพิเศษนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษจุดกำเนิดทางทิศเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีเมษตรงนี้เนาะเรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในราศีกรกฎภพเรือนพันธุแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ เอาเนื้อหาจากคลิปที่แล้วมานิดนึง คืออย่างนี้ดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งของกรกฎเนี่ยจะเป็นตำแหน่งมหาอุดนะครับ อุดหรือมหาอุดเนี่ยหมายถึงตำแหน่งสูงสุด ของดาวพฤหัสบดีคำว่าตำแหน่งสูงสุดหมายถึงมีวาสนามีบารมีนะครับ เป็นที่โดดเด่นคำว่าวาสนาบารมีหมายถึงการเป็นที่โดดเด่น เป็นที่คนรู้จักมากหน้าหลายตานะครับ มันหมายถึงความโดดเด่นพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนี้ครับ มันมาจากราศีธนูกับราศีมีนถูกไหมครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรของราศีธนูกับราศีมีน ราศีธนูคือภพสุภะ ราศีมีนคือภพวินาศ ทีนี้พอดาวพฤหัสบดีมาอยู่ในเรือนพันธุ มันหมายถึงเกณฑ์ลัคนา ซึ่งจะได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์ คนที่ได้ปฐมเกณฑ์ถือว่าดีมากเลยครับ ตำแหน่งปฐมเกณฑ์คือตำแหน่งของเนื้อหอม แสดงว่าคนราศีเมษได้ดีถึง2ต่อ3ต่อนะครับ พระหัสบดีในเรือนพันธุคือเกณฑ์ลัคนาดีแล้ว1 2 ดาวพฤหัสบดีเป็นอุดและมหาอุด 3 คือตำแหน่งปฐมเกณฑ์ คนราศีเมษโชคดี3ต่อเลยครับ แต่ก่อนอยู่ในตำแหน่งประอ่อนกำลัง อยู่ในตำแหน่งตี เขาเรียกว่าตำแหน่งโยกลัคนา แต่อันนี้คือตำแหน่ง เกณฑ์ลัคนาซึ่งจะดีกว่าในตำแหน่งนี้ดีกว่าแน่นอน คนเมษจะดีขึ้นยินดีด้วยนะครับ ทีนี้ถามว่าดีเรื่องอะไร พันธุคือครอบครัว ความมั่นคง ฐานะ ความเป็นอยู่ที่หมายถึงความมั่นคงอะครับ แล้วก็หมายถึงอสังหาด้วย ทีนี้พอดาวพฤหัสบดีมาอยู่ในตำแหน่งพันธุหมายถึงการเรียนรู้การศึกษานะครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวการเรียนรู้การศึกษา หมายถึง ศาสนาหมายถึง เขาเรียกว่า กฎระเบียบกฎหมายศีลธรรมนะครับดังนั้นกรุณาอยู่ในศีลในธรรม ในการใช้ชีวิตนำศีลธรรมน้อมนำมาใส่ใจและเราจะมีประโยชน์มีคุณจากดาวสี่ให้ผลเยอะแยะมากมายครับ ก็จะมีวาสนามีบารมีขึ้นมาคนที่จะดีแล้วมั่นคงเหมือนดาวค้างฟ้าเหมือนดาราครับที่เป็นดาวค้างฟ้าเนี่ยหมายถึง เป็นคนที่อยู่ได้ในวงการบันเทิงได้ตลอด ในการทำงานระยะยาวอ่ะนั่นแหละอันนี้ก็เหมือนกันก็จะหมายถึงการมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับการมีคุณธรรมจริยธรรมจะทำให้เราอ่ะอยู่ในที่ที่นั้นได้อย่างยาวนานนะครับเพราะว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้พระคุ้มครองนะครับดังนั้นกรุณาทำความดีแล้วเราจะเนื้อหอมแล้วเราก็จะเป็นที่ ประจักษ์แก่สายตาผู้อื่นเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากเรือนสุภะสุภะพันธุสุภะคือผู้ใหญ่คือผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุนโอกาสหมายถึงหัวหน้าเจ้านายหมายถึง การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหมายถึง อนาคตหมายถึง สุภมงคลคือหมายถึงความเป็นมงคลทั้งปวงมาอยู่ในเรือนพันธุคือความมั่นคง ความ ดีงามไปอยู่ในความมั่นคงเขาเรียกว่าเสถียรเห็นไหมครับความดีงามของตัวเราที่ทำจากความดีความในกฎระเบียบความถูกต้องเนี่ยจะอยู่เป็นดาวค้างฟ้าเลยครับ ไม่ได้หมายถึงเราเป็นดาราหรอกนะครับแต่หมายถึงดาวค้างฟ้าหมายถึงเป็นที่จดจำของคนหลายๆคนอย่างยาวนานนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ เราควรจะประพฤติปฏิบัติเพราะว่าถ้าเราอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในกฎระเบียบเขาเรียกว่า อยู่ได้อย่างมีคุณภาพ นะครับ ใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพเนาะทีนี้สุภาพหมายถึงหัวหน้าเจ้านายก็จะช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวข้องกับ ความมั่นคงของเราหมายถึงว่าเราอาจจะ ได้โอกาส อะไรบางอย่างที่ไปเอื้อกับเรื่องของหลักทรัพย์นะครับก็เช่น สุภากับวินาศมันแปลว่าการใช้ชีวิตยังต่างถิ่นแดนไกลนะครับจะเกิดครอบครัวเกิดความมั่นคงอะ อย่างนี้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ พันธุคือความมั่นคงติดที่แต่สุภากับวินาศเนี่ยไม่แปลว่าติดที่ดังนั้นมันหมายถึงเป็นการ เขาเรียกว่าเหมือนกับความย้อนแย้งในตัวหมายถึงมีความทั้งเปลี่ยนแปลงและความมั่นคงในตัวมันหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเกิดความมั่นคงก็ได้หมายถึง ชื่อเสียงตำแหน่งของเราจะนำมาซึ่งความมั่นคงแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับคำว่าเปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าอาจจะได้ไปดีต่างถิ่นอย่างเช่นไปรับตำแหน่ง สูงขึ้นในยังต่างถิ่นแดนไกล ตำแหน่งสูงขึ้นในต่างถิ่นแดนไกลเกิดความมั่นคงคือได้หลักทรัพย์คือเงินครับได้เงินเพิ่มขึ้นแล้วก็เอามาลงในหลักทรัพย์ของเราเช่นเราได้เงินเดือน 20,000 แต่เขาบอกว่าถ้าเราไปประจำอยู่ที่ต่างจังหวัดเราอาจจะได้ เงินเดือนเพิ่มขึ้นจาก 20,000 ไป 30,000 เข้าใจป่ะครับเห็นไหมก็จะเป็นลักษณะนี้ก็ถือว่าดีบางคนอาจจะบอกว่าไม่ดีเพราะมันต่างถิ่นไงมันไกลมันต้องมีการเดินทางต้องไปเริ่มต้นใหม่ต้องไปอะไรเงี้ยคนที่โสดยังพอว่าแต่คนที่มีคู่แล้วอาจจะต้องพลัดพรากจาก ลูกเมียจากสามีไป ที่ต่างถิ่นแดนไกลก็เป็นไปได้อันนี้ก็ จะดีในบางคนจะเสียในบางคนอันนี้ก็แล้วแต่อยู่ที่ความพร้อมของแต่ละคนครับว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถ รับมันได้มากแค่ไหนนะครับมันถือว่าเป็นข้อดีแต่มันอาจจะแอบแฝงข้อเสียมาด้วยในบางคนก็เป็นไปได้อันนี้แล้วแต่เนาะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในเรือนจันทร์จันทร์ในปีนี้ได้ตำแหน่งอาริด้วยครับหมายถึงปัญหาอุปสรรคซึ่งจะทำให้เราอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับในการใช้ชีวิตในต่างถิ่นแดนไกลอยู่บ้างดังนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียวแต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีครับแต่มันอาจจะต้องแลกเนาะทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี้ยโคจร เขาเรียกว่าทำมุมกับดาวมฤตยูด้วยการโยก พระฤหัสบดีโยกกับดาวการเงินการเงินในเรือนมฤตยูอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยหมายความว่าการผันผวนพลิกผันทางการเงินหรือว่าเงินหมุนนั่นเองพอดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งนี้จะหมายถึง มันดีกว่าในตำแหน่งสหชาเพราะสหชาไม่เกี่ยวกับการเงินแต่พออยู่ในตำแหน่งนี้มันจะหมายถึงความมั่นคงการเงินเอาไปมั่นคงได้ไงเช่นเอาเงินไปซื้อบ้านอย่างเงี้ยเข้าใจปะดังนั้นจึงหมายถึงการลดการผันผวนทางการเงินได้เพราะตำแหน่งอุดหรือมหาอุดเนี่ยมันมีอำนาจมากเลยและอยู่ในเกณฑ์ลัคนาทำให้ตัวตนเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้นความมั่นคงทำให้ตัวเราเนี่ยเสถียรมากขึ้นนะครับเช่น เรามีเงินมากขึ้นเราก็มีอำนาจมากขึ้นอำนาจหมายถึงว่าสมมติว่าเราตอนแรกอะอยู่ในเรือนสาชะเงินเดือนเราแค่10,000 20,000เราจะดาวบ้านมันเป็นไปได้ยากมากเลยแต่ถ้าเราได้ไปต่างถิ่นแดนไกลเราก็จะได้เก็บเงินเพิ่มขึ้นก็อย่างเช่นจะได้เงิน 30,000 อ่ะ 30,000 ก็ถือว่าได้เพิ่มมา 10,000 อ่ะก็ถือว่าถ้าเผื่อเป็น1ปีก็คูณ12ไปถูกป่ะครับมันก็ได้เยอะนะทีนี้พออยู่สัก5ปี10ปีอ่ะเราอยากเปลี่ยนงานอยากอะไรย้ายยังไงก็แล้วแต่จะย้ายกลับมาก็ว่าได้จะอะไรก็ยังไงก็ว่าได้ มันก็จะทำให้เราอ่ะมีเสถียรภาพมากขึ้นเห็นไหมครับก็สามารถลดทอนปัญหาความหมุนเงินของเราเนี่ยตอนแรกน่ะเราอาจจะมีเงินมีหนี้มีค่าใช้จ่ายเยอะแยะไปหมดที่เราต้องทำ 20,000 มันไม่พอกินแต่พอเราได้ 30,000 ปุ๊บเนี่ยมันอาจจะพอแล้วทีเนี้ยมันเหลือด้วยนิดนึงอย่างเงี้ยแต่มันต้องแลกกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะมีแรงกดดันจากการไปต่างถิ่นแดนไกลอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับนั้นคนราศีเมษมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องของที่อยู่หลับนอนจะกระทบถึงงานการอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นจึงหมายถึงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการงานแล้วทำให้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถือว่า มีด้านดีแต่ก็อาจจะแฝงไปด้วยด้านเสียในบางคนที่ไม่พร้อมนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในรอบนี้แต่บางคนก็อาจจะพร้อมรับแต่เนี้ยมันเป็นแค่2 เดือนครึ่งเท่านั้นเองมันอาจจะยังไม่ได้ผลตอนนี้แต่ให้เรารู้ไว้ว่าคำสั่งอาจจะมาแล้วแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ย้ายไปตอนนี้ก็ได้แต่จะมาอีกรอบหนึ่งในกลางปีหน้าเพราะว่าดาวพฤหัสจะโคจรถอยหลังเข้าเดือนมิถุนแล้วก็จะเดินหน้าเข้าสู่ราศีกรกฎเนี่ยถาวรใน กลางปีหน้าก็คือ69นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งรอบนั้นน่ะตอนนี้คิดให้ดีก่อนว่าจะเอายังไงนะครับแต่เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงจริงๆละนะครับทีนี้ดาวมฤตยูยังเบียนกับดาวเสาร์กับราหูอันเนี้ย คือเสาร์ถอยหลังมาในเรือนลาภะดีขึ้นเพราะว่ากรรมลาภะและดาวลาภะเป็นเกษตรถือว่าได้รับผลที่ดีมากๆเรียกว่าการงานเป็นช่วงที่ทำให้ผลประกอบการหรือเขาเรียกว่ามือขึ้นทำอะไรมันก็ขึ้นไปหมดไม่ได้หมายถึงการพนันนะครับหมายถึงทำอะไรก็ขึ้นแต่มันเบียนกับดาวมฤตยูก็มีผลเสียเรียกว่า ดีแต่ไม่เต็มร้อยนะครับดาวมฤตยูยังให้โทษตรงนี้อยู่ ในทุกคนทุกราศีเลยครับเสาราหูกุมกันได้คู่มิตรใหญ่ในเรือนลาภะแปลว่าจะมีคนที่มีอำนาจเนี่ยมาคอยช่วยเหลืออยู่นะครับคนที่มีอำนาจหมายถึงอำนาจมากกว่าเราอำนาจในทางการเงินอำนาจในทาง อำนาจจริงๆหมายถึงสั่งการเนี่ยคือเขาอ่ะ อาจจะเป็นผู้ช่วยเหลือเราไงเขาเป็นผู้ที่มีเขาเรียกสูงกว่าเราเช่นมีเงินเดือนมากกว่าเรามีลูกน้องมีอำนาจมีบริวารมีอะไรแบบนี้ที่มากกว่าเราแต่เขาช่วยเราได้แล้วกันนะครับ เพราะลาภะเป็นเกษตรและดาวกัมมะลาภะก็แปลว่าเป็นช่วงขาขึ้นจากการกระทำทุกอย่างแต่มันเบียนกระดาวมฤตยูในเรือนการเงินหมายความว่าบางทีอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างเช่นเสา เบียนกระดาวมฤตยูในเรือนการเงินแปลว่าอาจจะมีความเครียดเรื่องของการเงินอยู่บ้างจากความกดดันนะครับหมายความว่าการกดดันเรื่องการเปลี่ยนแปลงนี้แหละคือมันอาจจะเหมือนกับว่าได้เพิ่มจริงแต่มันอาจจะเพิ่มไม่ที่สุดอย่างเช่น เราอยากได้สัก 40,000 น่ะแต่ว่ามันได้แค่ 35,000 หรือ 30,000 อย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้มันไม่ถึงจุดเป้าหมายของเราแบบ จริงจัง 100% น่ะมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ผมว่านะมัน ช่วงจังหวะพวกเนี้ยมันยังไม่ใช่จังหวะที่ดี 100% นะครับไอ้เราก็ต้องทำใจผมจะบอกอย่างนี้ว่า หลายคนมาถามดูดวงส่วนตัวมี2คนละเป็นผู้ชายทั้งคู่เลย เขาบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานบางคนบอกว่าจะโดนจ้างออกแล้วต้องหางานใหม่ ผมก็เลยบอกคนนึงบอกว่าจะโดนจ้างออกแล้วเปลี่ยนงานใหม่อีกคนนึงบอกว่าจะหางานใหม่เพราะรู้สึกกดดันจากที่เก่าอยากเปลี่ยนงานใหม่เหมือนมันคล้ายกันคือการเปลี่ยนงานแต่ ในรูปคนละรูปแบบแต่ผมอยากจะบอกว่าก่อนที่จะตกงานแล้วไปเปลี่ยนงานใหม่เนี่ยเราต้องระวังค่าใช้จ่ายดีๆเพราะว่าผมบอกไปปุ๊บคนแรกเขาบอกว่าใช่เลยค่าใช้จ่ายเนี่ยแบบเขาได้เงินเดือนเกือบแสนแต่เขามีรายได้ก็เกือบหมายว่าค่าใช้จ่ายก็เกือบแสนต่อเดือนนะครับดังนั้นคือเขาได้รายได้ดีมากแต่เขาก็ใช้เงินเก่งมากด้วยเขาบอกว่า น่าหนักใจตรงนี้จริงๆผมมาพูดถูกเขาก็เลยบอกว่าแต่ผมก็เลยบอกว่าที่เก่าเขาจะให้เงินน้อยกว่า ที่แบบติดต่อไปอ่ะเขาว่ามีคนที่อยากได้ตัวผมอยู่นะแต่เขาอ่ะบอกว่า ให้ได้เท่านี้มาไหมมาทำด้วยกันแต่เขาว่ามันน้อยกว่าที่เขาต้องการเช่นเขา เคยได้เงินเดือน100,000แต่เขาบอกว่าเขาให้ได้แค่สูงสุดคือ 70,000ไม่ถึงแสน แต่เขาก็ว่ามันน้อยลงกว่าเดิมตั้ง 30,000 อ่ะจะเอาดีไหมอ่ะผมก็เลยบอกว่าเอาไปก่อนครับ มันไม่มีเราไม่มีทางเลือกเราไม่มีทางเดินเราต้องเดินครับบางคนเนี่ยอีโก้สูงมากเลยเคยได้เงิน100,000แล้วได้ 70,000ไม่เอาคือแบบตามจริงมันเสียโอกาสครับตามจริงถ้าเราไปแล้วไม่ได้หนักหน่วงอะไรไปแล้วเขาอะง้อเราทำไมเราจะไม่ไปครับ ตามจริงอะพอไปทำให้เขาได้กำไรอะเดี๋ยวเขาก็ให้เพิ่มคือทุกอย่างเราอย่าเพิ่งมองในแง่ร้ายว่ามันได้น้อยลงแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าบางทีมันง่ายขึ้นมันสะดวกขึ้นแต่ก่อนได้เงิน100,000ก็จริงแต่มันเหนื่อยมากเลยแต่ว่าถ้าเราไปได้ 70,000แต่เราสบายขึ้นอะเราก็มองในแง่ดีสิว่าอย่างน้อยเราก็ไม่เหนื่อยเท่าเดิมถูกป่ะครับแล้วก็ไปพัฒนาองค์กรนั้นให้มันดีหรือไม่ก็ทำรอเวลาหางานใหม่ก็ได้ คือค่าใช้จ่ายมันเยอะไงเข้าใจปะคือเขาลืมคิดตรงนี้พอผมบอกปุ๊บเขาก็เลยเก็ตเลยว่าโอเคก็คงต้องทำก่อนชั่วคราวผมว่าทำชั่วคราวก่อนรอหางานใหม่ให้ได้ก่อนแล้วเปลี่ยนก็ไม่เห็นยากนี่ก็รับไปก่อนเท่าไหร่ก็รับไป ได้ถึงจะได้ไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายหรือใดๆก็ดีกว่ามันไม่ได้อะไรเลยเพราะการตกงานมันทำให้เราเครียดนะครับแล้วก็ทำให้ค่าใช้จ่ายบานปลายดังนั้นเนี่ย การที่ได้น้อยกว่า เป้าหมายมันก็คือต้องยอมอย่างแม่ค้าพ่อค้าหลายคนจะรู้ถ้าใครที่ไม่เคยทำคือบางคนทำงานประจำทำงานกินเงินเดือนตลอดไม่เคยรู้ว่า บางทีพ่อค้าแม่ขายเขาก็ยอมขาดทุนในบางอย่างในบางเรื่องในบางสินค้าแต่บางอย่างได้กำไรเยอะบางอย่างได้กำไรน้อยเอามาถัวเฉลี่ยกันเพราะว่า เราจะยึดติดแต่ตรงนั้นน่ะเราก็จะไม่ได้ขาย ทุนก็หายกำไรก็หดถูกปะมันก็จะไม่ได้อะไรเลยดังนั้นเนี่ยเราต้องยืดหยุ่นครับชีวิตบางทีเราไม่จำเป็นต้องเคร่งครัดตลอดเวลาต้องแบบอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นตายตัวอย่าลืมว่าคิดให้รอบด้านเห็นไหมครับบางทีคุณคิดเองอ่ะอาจจะยังคิดไม่รอบด้านเพราะในดวงชะตามันจะบอกอยู่ว่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นหรือบางทีประสบการณ์ของผมที่อาจจะได้รับจากคนอื่นไม่ใช่จากตัวเองนะได้รับจากคนดูดวงส่วนตัวนี่แหละเขามีตรงนู้นตรงนี้เราแก้ให้ได้แล้วทีนี้พอมาเจออีกบางเคสเราอาจจะแนะนำได้แบบนี้อย่างที่เขาลืมคิดไปว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะดังนั้นเนี่ยเห็นไหมผมก็แนะนำเขาถูกต้องเขาจนโอเคยอมเปลี่ยนเห็นไหมครับเขาก็ยอมเปลี่ยนแปลงความคิดและยอมเชื่อผมเห็นไหมเพราะว่าบางทีเราอาจจะนึกไม่ออกในทางเดินของเราคนอื่นอาจจะเป็นผู้ชี้นำเราก็ได้อย่าคิดว่าเราคิดเองเออเองแล้วจะได้ดีตลอดหรือจะอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นบางทีตัวผมเองก็ยังคิดไม่ได้ครับบางทีลูกดวงอาจเป็นคนที่สะกิดตัวผมเองด้วยก็ได้นะบางทีอ่ะ ดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าดวงครูนะครับคนที่มาดูดวงกับเราเนี่ยเรียกว่าดวงครูบางทีเขาสอนอะไรบางอย่างให้เราได้บางอย่างเราไม่เคยประสบพบเจอแต่บางทีเขาให้ไอเดียเราได้ให้เราไปต่อยอดกับคนอื่นได้อย่างเงี้ยครับบางทีเขาก็แชร์ข้อมูลให้เราเราก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคเขาเคยทำแบบนี้แล้วมันได้ผลพอไปเจอเคสบางเคสเราก็บอกเขาไปอ่ะนี่วิธีทางแก้ได้แบบนี้เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็ถือว่ามันเป็นการช่วยเหลือกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเราอย่าไปปิดกั้นอะไรบางอย่างซึ่งบางทีเราก็ต้องทำตัวน้ำไม่เต็มแก้วเนาะเพื่อจะได้ความรู้มากขึ้นและพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาคนเราต้องเดินไปข้างหน้าครับอย่าถอยหลังลงคลองเพราะคุณค่าของเราจะลดด้อยลงไปด้วยแต่ถ้าเราเรียนรู้ตลอดเวลาเราจะมีคุณค่าตลอดเวลาแล้วเราก็พร้อมที่จะรับทุกอย่างในสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตด้วย ดังนั้นเราก็ควรจะ เปลี่ยนแปลงทัศนคติด้วยความยืดหยุ่นบ้างอย่ายึดติดจนเกินไปเพราะตัวผมเองอยากเกิดราศีพฤษภเนาะแต่ไม่ใช่ลัคนาตัวผมเองก็เป็นคนที่ยึดมั่น ในความคิดของตนสูงมากเลยครับแต่ผมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้จากความคิดที่มีคนเปลี่ยนความคิดผมได้อะอย่างเช่นเขามีเหตุผลมากกว่าเราเรายึดติดเอ๊ะทางนี้มันผิดแล้วนะเพราะว่าเขาให้ไอเดียมามันถูกกว่า มันได้ผลกว่ามันเห็นผลแล้วอย่างเงี้ยครับอ่ะเราก็จะเชื่ออันผมจะเป็นคนที่จนด้วยเหตุผลใครที่จะเถียงกับผมต้องเถียงแบบมีเหตุผลดังนั้นเราใช้ตรรกะใช้เหตุผลครับ ที่มา ในการดำเนินชีวิตแต่เราอย่าใช้ความคิดของตัวเองมากจนเกินไปเพราะบางทีความคิดของเราอาจจะผิดพลาดได้ครับแต่ตรรกะมันก็ผิดพลาดได้เหมือนกันแต่น้อยกว่าประสบการณ์เนี่ยก็คือตรรกะนั่นเองมันจะมาทำให้ตัวขัดเกลาได้แล้วทำให้เราเดินทางได้อย่างถูกต้องนั่นเองครับอยากให้ทุกคนเนี่ยพยายามเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่าทำตัวน้ำเต็มแก้วมันจะทำให้เราล้าหลังไปเรื่อยๆครับถ้าเรา บางทีเราดูถูกคนอื่นไว้ว่า คนอื่นเนี่ยไม่รู้เท่าเรา แต่เรารู้มากกว่าเขาแต่สักวันหนึ่งถ้าเขาพยายามแต่เรารู้เหมือนกบในกะลาหมายถึงว่ารู้เยอะนะครับแต่เหมือนกบในกะลาคือหมายถึงรู้เท่าที่มีจำกัดแต่คนที่รู้น้อยกว่าเราสักวันหนึ่งเขาพัฒนาไปเรื่อยๆจนเขารู้มากกว่าเราก็ได้ดังนั้นเราจะเป็นวันผู้แพ้ในวันยังค่ำนั้นเนี่ยเหนือฟ้ายังมีฟ้าอย่าไปข้ามคนล้มนั่นเองนะครับคนล้มอย่าข้ามเด็ดขาดเพราะสักวันหนึ่งเขาก็อาจจะมาชนะเหนือเราได้ถ้าเขามีแรงถีบแรงพยายามมากกว่าเรานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ